หงุดหงิดหน่อยนะครับ
<laughs>
เพราะว่าผมน้ำมันจะท่วมแล้วผมยังไม่เห็นใครทำอะไรแล้วก็ทั้งน้ำบากก็กลัวแล้วน้ำทะเลคุณไม่กลัว มันหนักกว่าอีกใหญ่กว่าอีกมหาศาลกว่าอีก
โอ้ อืม
แต่คุณไปกลัวน้ำกระจอกจากภาคเหนือที่มันตกเป็นฤดูแต่น้ำทะเลมันอยู่ทั้งปีทั้งชาติคุณไม่กลัว
อืม
คุณต้องกลัวสิครับเพราะว่าถ้าน้ำมันท่วมวันนี้คุณลงทุนกันมหาศาลในกรุงเทพเพราะอะไรเพราะคุณดีใจไงคุณลงทุนป้องกันน้ำท่วมคุณก็ได้เงินทีละหมื่นสองหมื่นแสนล้านหมื่นสองหมื่นแสนล้านคุณก็ตอดกินไปเรื่อยๆนะรับงานมา10,000หักไว้20,000ปล่อยไปที่บริษัทรับช่วงไป80,000ไอ้บอล80,000เก็บไว้อีก1,000ปล่อยบริษัทช่วยสารรับช่วง คุณไปดูสิ ผมท้าให้ดูเลย
ครับ
ตอนถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์เนี่ยวิภาวดีรังสิตเนี่ยที่กำลังทำไอ้คลองริมไอ้
ท่วมแน่นอน
ทำคลองเป็นคอนกรีตเนี่ยเพื่อจะเอาน้ำจากนี้ไปลงอุโมงค์ที่ดินแดงอ่ะ
อืม
คุณเป็นบริษัทรับกี่บริษัทมันช่วงมาจากใคร แล้วคุณมีเหตุอะไรต้องให้ช่วงถ้าคุณเป็นคนรับคนแรกทำไมต่อไปนี้มันต้องห้ามครับคุณรับเองทำเองห้ามช่วง
เออ
Subcontract
ประมูลแล้วแม่งก็ไปส่งต่อนะบวกกำไรกันไม่รู้กี่ทอด
นี่คุณเล่นขายนี่ พอขายเหลือคุณก็ไปซื้อเครื่องบินบินเล่น
อืม
นะ แกล้งทำบุญกุศลนิดหน่อย นะรับแขนรับขามาต่อให้
อืม
ผม
เครื่องบินเหรอพี่พูดถึงเครื่องบินบินเล่นเหรอ
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
<laughs> กับบริษัทไหนเนี่ยมีเครื่องบิน
ไม่รู้ผมพูดถึงแขนขาไม่ใช่หัวใจ
ฮะ <laughs> อ๋อครับมีเครื่องบินผมเลยเอ๊ะอยากรู้ยังบริษัทไหนมีเครื่องบินบ้างเนี่ย ใครบริษัทอะไร
ไม่เอาเดี๋ยวก็ขึ้นศาลเดี๋ยวขึ้นด้วยกันอ่ะ
<laughs> น่า โอ้ ถามเลยว่าตอนนี้มันแค่อยากรู้
ผมพูดถึงเป็นเล่น ไม่ใช่เป็นจริงจัง
อ๋อ อยากรู้ว่ามันตอนนี้ผมอยากรู้เอ๊ะคนไทยมีเครื่องบินเยอะไหมมีใครบ้างที่มีเครื่องบินอะไร คุณทักษิณคนหนึ่งแล้วมีเครื่องบิน
ฮะ ไว้อย่าพอละเรื่องนี้ไม่ดีอย่าไปยีสอกแค่นี้พอ
<laughs> เอาเปลี่ยน
คนฟังก็ฉลาดพอน่ะ
<laughs> ไม่ผมก็อยากรู้ว่าเรารวยติดอันดับโลกมีเครื่องบินกี่ลำประเทศนี้เอาเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องเดี๋ยวพี่เขาอายุเยอะเขาไม่อยากจะไปเที่ยวที่ฮ่องกงฮ่องกง
ไม่มีปัญหา
<laughs> ติดกำไรขาก็ได้นะ
ไม่ มีปัญหาไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงบอก
<laughs> อืม
เราเนี่ยมันต้องหัดกล้าหาญซะมั่งวันนี้เงินเราไม่มีแล้วไม่คิดจะไปหาจากใครเขา
อืม อืม
นี่ก็ไม่รู้จะใช้ยังไงท่วมหัวท่วมหู
อืม
อะไรมันก็ไปไม่ได้หมด วันนี้จะทำรถไฟก็ทำไม่ได้เพราะติดอะไรเพราะติดสัมปทานห้ามเข้ามานู่นห้ามเข้ามาลงที่นี่
อืม อืม
นะก็ต้องสร้างเอง ลงภาพใหญ่โตเลยโอ้ยอุโมงค์เราจีนรองรับโอ้โห wonderful คนไทยทำได้ไงพูดเสร็จปั๊บไม่ถล่มเลยตายไป3
อืม
ศพ
อืม
ถ่ายรูปลงหลกๆเลยฟ้าดินเป็นใจจริงๆ
<laughs> แล้วไม่มี
กลัวว่า ฟ้าดินไม่โกหกไง
อืม
ไอ้แกโกหกไปไงว่าโอ้โหจีนตื่นเต้นมากเองสร้างอุโมงค์ลอดภูเขาได้
อืม
พระเจ้าบอกไม่จริงหรอก ถล่มมันเลยตายไป3 ศพ เนี่ย
ไอพี่เมื่อกี้มีคนก็พิมพ์มาเขาบอกพี่อยู่กับการเมืองนานนะ เขาอยากจะรู้ว่าผลงานของท่านนะรัฐมนตรีคนหนึ่งอ่ะกระทรวงคมนาคมอ่ะใครเป็นเยอะที่สุดอะพี่ คนที่เป็นรัฐมนตรีเยอะสุด
ประเทศไทยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีอำนาจมากมาย คนมีอำนาจจริงๆก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคิดอะไรก็ตามแต่เนี่ยเนื่องจากเราเป็นประเทศยากจนไง
ครับ
เพราะนั้นการเงินต้องขอจากงบประมาณงบประมาณก็ไปอยู่ในสำนักนายกก็อยู่ในงบกลาง
อืม
เพราะนั้นคนพวกนี้พอไปนั่งตรงนี้ก็ทำได้แค่ ตัดแบ่งเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าใครจะด่าใครจริงๆต้องด่าไปที่ตัวรัฐ
อืม
พรรคการเมืองที่ดูแลประเทศนี่
อืม
คนที่มาเป็นนายกดูแลประเทศเขาจะต้องวาง ทุกอย่างชัดเจน แต่เมื่อคุณกลัวการเมื่อคุณไม่สามารถปราบคอร์รัปชันได้คุณก็แก้ปัญหาประเทศนี้ไม่ได้ทุกกรณี
อืม
ทุกกรณีเลย อย่างปัญหาเรื่องตำรวจเนี่ยแก้ไขตำรวจก็โดยตำรวจพลตำรวจเอกคนนั้นคนนี้นี่ด็อกเตอร์มหาศาลมานั่งพูดคุยกันหมดแล้วต้องปฏิวัติตำรวจแก้ระเบียบตำรวจขอโทษครับ แล้วมันได้แก้อะไรได้บ้าง อยากฟังคนโง่ๆคนนึงพูดไหม
ครับ
ตำรวจรับราชการที่ จังหวัดไหนจังหวัดนั้นรับไปเลยแล้วอยู่ไปจนจบ นะถ้าคุณเป็นนายร้อยตรีที่โคราช
อืม
คุณไปจบที่ผู้การโคราช
ครับ
แล้วถ้ามันอยากจะใหญ่กว่านั้นจริงเนี่ยทางการเมืองเรียกเขามาใช้เพื่อดูถ้าเขาทำโคราชจนกลายเป็นเมืองดีเด่นเรื่องตำรวจมาก คุณเอาเขามาดูแลโครงสร้างใหญ่คือระดับภาค
อืม
ถ้าเขาทำภาคดีคุณเอาเขามาทำระดับชาติ
อืม
ไม่ต้องมียศ คุณเป็นสารวัตรใหญ่เป็นผู้กำกับถ้าคุณทำงานดีทุกอย่างเรียบร้อยหมดคุณกินเงินไปเรื่อยๆคุณมีเงินเดือนไปเรื่อยๆผู้กำกับจะกินเงินเดือน 7-8 หมื่นถึงแสนหนึ่งก็แล้วแต่ คุณมีเงินเดือนไปเลยเติบโตตามนั้นไปเลยตามความ วันนี้เราตำรวจปีนี้อยู่เชียงราย อีกปีย้ายไปพัทลุง อยู่พัทลุง2 ปีย้ายมาอยุธยา คุณจะความรู้จักอะไรในพื้นที่ที่คุณไปอยู่เป็นผู้บัญชาเขา
อืม
เมื่อคุณไปปั๊บ คุณก็ต้องไป โรงพักวันแรก พวกชั้นประท้วงก็จะมาหาคุณ
อืม
คุณก็ต้องพึ่งพาเขาเขาพาไปรู้จักกับตัวเสีย พาไปรู้จักกับยี่เสีย ไปรู้จักเจ้าของ เจ้าของ กินรวบ คุณก็ไปรู้จักเจ้าของอะไรต่ออะไรสารพัด แล้วจากนั้นเขาก็ดูแลคุณ แล้วคุณก็บินต่อ เพิ่มยศเพิ่มฐานะไปเรื่อยๆ แต่ประชาชนไม่ได้เลยแต่ถ้าคุณเป็นร้อยตรี ที่โคราช เมื่อตอนคุณอายุ25 24ตอนอายุ44คุณเป็นผู้กำกับที่โคราชคุณจะรู้จักคนโคราชทั่วทุกคนทุกหัวระแหงรู้ว่าลูกยายเมียนแม่งเป็นไงพ่อเป็นใครมีลูกกี่คนติดคุกไปแล้วกี่ครั้ง คุณจะรู้หมดแล้วคุณก็จะควบคุมได้เพราะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะแก้ไขปฏิรูปตำรวจ รับราชการที่ไหน จบที่นั่น
อืม
แล้วเราจะได้ตำรวจที่เก่งกว่านี่แหละ นี่คิดกันแทบตายโอ้ยวางแผนกับกฎหมายสารพัดแล้วเกิดอะไรขึ้นเหมือนเดิม ยิ่งกว่าเดิมอีก วันนี้ก็ยังไม่จบเรื่องตำรวจ
<laughs> เออวันนี้เรามีผบตร
ก็ยกก็ขวางไว้แล้วอ่ะ
<laughs> ไปไม่ได้ต่อใช่ไหมวันนี้ก็เลยไม่เรื่องเลย
เขาหวังว่าเขายังไม่ขาดสินคุณจะมาตั้งกันตอนนี้เลยตัดสินก็ยังไง
โอ้ยสิ้นเดือนแล้วนะยังไม่มีไม่รู้ว่าผบตรคนต่อไปเลย
ก็นี่ไงก็นี่แล้วก็มันก็อย่างนี้แหละจากนี้ไปก็ย้ายข้ามตลบอบอวนไปหมด
อืม อืม อันนี้เอ๊ะทำไมพี่ผมดูนะมากี่รัฐบาลเนี่ยผมจะเห็นรัฐมนตรีด้านเดินเนี่ยพี่ต้องวิเคราะห์หน่อยเนี่ยกระทรวงมีไม่กี่คนนะไอ้พวกนี้สลับเป็นเก้าอี้ดนตรีอยู่เนี่ยสามสี่คนเนี่ย
ลำบากไหมล่ะ
น้องพี่อย่างนั้นเลยป่ะ
มันเป็นธนาธิปไตย
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตย
เออทำไมมันเปลี่ยนคนพวกนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องคนเนี้ยผมก็ไม่เคยเห็นมีผลงานเลยอ่ะจะพูดชื่อดีไหมเนี่ยไม่อยาก
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้ว
นะ
เขาเปลี่ยนแล้วแต่ประเทศยังไม่ให้เปลี่ยน
นะ
ก็ประเทศเขาเปลี่ยนแล้วไง
ยังไง
เขาไปเลือกแล้วพรรคที่ไม่ใช้เงินแล้วไง
ยังไง อืม
ก็ได้มาแล้วไง
เออ
เอาเมื่อก่อนเป็นที่สองก็ว่ามันที่สองมันที่หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เป็นอีก
อืม
ถ้ากล้านะลองใช้พวกเขาดูสักพัก
อืม
กล้าจะไม่มีใครเจ็บปวดเลย กล้าในประเทศจะดีขึ้นแน่นอน
อืม
กล้าคือบรรยากาศเศรษฐกิจจะถูกชดเชย กล้าคือสิ่งใหม่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้ประเทศนี้มันยุ่งเหยิงยาวนานอยู่เนี่ยถึงวันนี้ไม่ต้องมีเขาเราก็แก้ได้ถ้าคุณกล้าพอ
อืม
ถ้าคุณกล้าคุณก็ทำได้ดีกว่าประชาชนพรรคก้าวไกล
อืม
คุณกล้าไหม คุณกล้าจะเปลี่ยนประเทศนี้ไหมคุณกล้าจะสู้กับสิ่งที่ทำประเทศนี้มัน ทุกข์ยากไหม วันนี้ต้องการความกล้าแล้วผมขอให้คนหนึ่งกล้าคนเดียวพอให้แพทองธารชินวัตรกล้าคนเดียวพอ คนเดียวพอผู้นี้ประกาศเลยอุ๋งอิงจะไม่มีการคอร์รัปชันทุกชนิด พูดบอกประโยคเดียวเลย
อืม อืม
จบแล้วเราว่าจบ
อืม
แล้วไม่ต้องเรียกโอ้โหนโยบายแถลงนโยบายจะทำนี่ทำนั่นที่นี่ทำนู่นทำนี่โอ้ยผมฟังมาตลอดชีวิตผม ไม่ว่าเผด็จการไม่ว่าจะประชาธิปไตย
อืม
พูดเหมือนกันหมดอ่ะเพราะมันคนไทยด้วยกันคนในยุคเดียวกันแต่ละยุคก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยก็ไอ้คนพูดกับสวมแหวนเพชรประชุมสภาก็โฟแหวนเพชร แล้วเป็นรัฐมนตรียกขึ้นมารูปหน้าทีก็โอ้โหตาบอด
อ่า ฮะแล้วก็เราชื่อเดิมๆนะเดิมๆแล้วก็คงเห็นอยู่ก็เบื่อผมก็เอียนเหมือนคุณนั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าประเทศเราจะขาดคนเหล่านี้ไม่ได้เยอะหรือไงว่ามึงถึงเสนอหน้ามาทุกรัฐบาลเลยนะ
มันอยู่ที่นายกแหละ
เออนายกก็ไม่กล้าเปลี่ยนมันก็ไม่รู้เป็นไงต้องใช้บริการหรือเปล่า
เอ้ยองค์หญิงกล้าเชียร์เธอหน่อย
อืม
เชียร์หน่อย
เอออาศัยความเป็นนาลีหน่อยครับนะโชว์ไปเลยว่าเนี่ยฉันไม่ได้ขี่อ่า
อันนี้หนึ่งนะเพราะอุ๋งอิงยังไม่มีแผลในเรื่องนี้เลยเพราะนั้นคุณกล้าแน่นอน
อืม อืม
สองอายุคุณน้อย
อืม
คุณต้องอยู่อีกนาน
อืม
ถ้าคุณสามารถทำให้3 ปีนี้คอร์รัปชันมันลดลงได้ให้ไม่ต้องมากเลยครับฝรั่งเขาดูให้เราเอง
อืม
ถ้าคอร์รัปชันดีขึ้นตัวเลขมันจะลดลง
อืม
จากอันดับ100 กว่ามันจะมา70 80 50ภายใน3 ปีอุ๋งอิงจะลดมันให้ได้จาก100 กว่าให้เหลือ 80 แล้วถ้าให้อุ๋งอีก4
อืม
ปี80จะเหลือ50แค่นี้หนูอุ๋งอิง
อืม
คุณจะได้เป็นอภิ
อืม
อภินายกเลยนะ
อืม
เพราะเท่าที่ผ่านมาไม่มีใครแก้ได้แล้วก็หนักหนาขึ้นทุกวัน
อืมลบคำสบประมาทหน่อย
แล้วมันไม่ลบเลยให้รัฐบาลเนี่ยลบให้นามสกุลชินวัตรด้วย
อืม
ใช่ไหม
เนี่ยดูดิแหมมีคนเอาใจช่วยขนาดนี้นะเนี่ยดูดิยังแหมหาว่าเราจะวิจารณ์อย่างเดียวนะไอ้คำแนะนำเราก็แนะนำแต่เคยฟังหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือจะได้ยินแต่เราด่า เอ้ยไม่เราผมคนเดียวนะพี่ไม่เคยเนี่ยนะงัดกันตลอดเลย นะครับ
Perfect corruption super sovereignty แบบเดี๋ยวนี้มีคำหมาย perfect
อันนี้พี่ไอ้ มันมาถึงตอนนี้เนี่ยนะผมก็จะอดไม่ได้วันเราเนี่ยนะความคิดก็งัดกันตลอดเลย ผมก็ไม่ยาวพี่ก็ยาว3 สมัย 2 สมัยคืออะไร3
อ่า
บวก 4
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ว่าไม่เกินกลางปีหน้าอะ
อ่า
เอาวันนี้ให้พี่วิเคราะห์หน่อยเดี๋ยวผมค่อยกลับไปไล่ผมนั่งคนเดียวก็ได้นะผมก็ยังแช่งรัฐบาลนี่เป็นฟันนายกรัฐบาลไง
อ๋ออา ยุรัฐบาลนี่
วันนี้ก็รู้อาจารย์ก็รู้สิในความเห็นคนละขั้วตอนนี้งัดกันตลอดเลย
อันที่หนึ่ง นะฮะโอกาสที่รัฐบาลที่ถูกล้มในอดีตทั้งหมด
ครับ
อันดับแรกถูกปฏิวัติ
ครับ
อันดับหนึ่งนะคือถูกปฏิวัติทักษิณโดนมาแล้ว
ครับ อืม
ผมถามว่าอุ๊งอิ๊งมีโอกาสถูกปฏิวัติไหม ทุกคนคิดว่ามีแต่ผมบอกว่าไม่มี
อืม
ทักษิณบอกมีคนถามทักษิณเรื่องปฏิวัติทักษิณบอก 100% ครับไม่มี ผมเชื่ออย่างทักษิณ
อืม อืม
ผมเชื่อในสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้
อืม
ผมเชื่อในความเป็นจริงที่ยังพูดไม่ถึงที่ยังพูดไม่ได้แต่ผมว่า เขาอยู่ได้จากการวัดตัดไปอันหนึ่งนี่หมายถึงศัตรูหมายเลขหนึ่งของรัฐบาลพลเรือน
ครับ
ศัตรูหมายเลขสอง ความ กลมเกลียวของฝ่ายค้านไปบวกกับฝ่ายเสียประโยชน์ในฝั่งรัฐบาลกระโดดข้ามฟากไปอยู่กับฝ่ายค้านแล้วกลับมาเป็นรัฐบาล รัฐบาลในอดีตล้มเหลวถูกเปลี่ยนแปลงจากเรื่องนี้ เป็นอันดับสองรองจากการปฏิวัติ
อืม
จะไม่เกิดในรัฐบาลนี้
ครับ
วันนี้คุณเห็นไหมว่า แต่ละคนที่มาเนี่ยหนุ่มเน่าคนไหนที่เข้ามาเนี่ยล้วนมีตัวจริงอยู่ข้างหลังทั้งหมด
อืม
และตัวจริงเมื่อเขาไม่มีอะไรเดือดร้อนเขาก็จะเล่นเขาก็จะให้ละครเล่นไปข้างหน้าฉากเล่นไปตามนั้น นะแล้วก็ประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลแล้ว
ครับ
ไม่ในโลกนี้ไม่มีใครคิดว่า เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ จะเป็นรัฐบาลเดียวกันได้
อืม
ไม่มีใครเคยคิดผมคิดมาแล้วทำแล้วแต่ไม่สำเร็จ
อืม
ผมทำแล้ว จัดการที่ไปหาคุณชวน บอกผมจะเอาพรรค คุณทักษิณให้ผมมาบอกคุณชวนว่า ให้พรรคไปเป็นรัฐบาล คุณชวนบอกผมไม่เอาทักษิณ
อืม
มันก็จบถ้าวันนั้นคุณชวนบอกโอเคตามนั้น เราเป็นประเทศประชาธิปไตยไปด้วยกัน
อืม
ประชาธิปัตย์วันนี้ก็ยังเป็นพรรคใหญ่
อืม
คุณทักษิณก็ไม่ต้องไป17 ปีประเทศนี้ก็เติบโตไปแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็จะไม่มีอนาคตไม่มีก้าวไกลไม่มีอนาคตใหม่ขึ้นมาให้ปวดหัว ใช่ไหม เรื่องนี้ทุกคนยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะอย่าปฏิเสธผม
ครับ
นะเพราะทั้งคนยังมีหมดไม่ว่าคุณชวนคุณทักษิณผมยังอยู่กันหมด นั่นคือการวิวัฒน์ของบิ๊กบัง นะ เพราะฉะนั้นเรื่องการที่วันนี้ประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลแล้วภูมิใจไทยอยู่กับทางนี้แล้วพูดง่ายๆวันนี้ ไทยรักไทยกลับมาครบสมบูรณ์แบบแล้ว บวกประชาธิปัตย์ด้วย ไม่มีอะไรอีกแล้ว ทางรัฐสภาซีโร่จบ ลุงป้อมทำอะไรไม่ได้แน่นอนเพราะตอนที่มีกำลังที่สุดยังทำไม่ได้แล้วตอนนี้อ่อนแอสุดทำได้ไง
อืม
นะโอเคตัดไป เหลืออะไรอ่ะการเดินขบวน
ครับ
การเดินขบวนเนี่ยหนึ่ง ต้องมีกระแส และกระสุนพร้อมๆกัน
ครับ
ถ้าเอากระสุนก็ต้องเปลืองกระสุนมากแต่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขาไม่กลัว ม็อบจากกระสุนเนี่ยเขาไม่กลัวเพราะเขาตามหาได้ตามเจอได้ตามจับได้ แต่ที่ม็อบมาจากกระแสมีไหม เอาอะไรเป็นกระแสในเมื่อการเลือกตั้งนี้มันจบโดยการเลือกตั้งรัฐบาลนี้ไม่ได้มาจากการยึดอำนาจมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
แล้วพรรคก้าวไกลก็ไม่สนใจที่จะทำลายระบบนี้
อืม
หรือจะล้มล้างขึ้นมาเป็นรัฐบาล พรรคก้าวไกลก็ไม่สนพรรคประชาชนก็ไม่สนเขารอได้ เขาอยากสู้ในวิถีทางของเขา
ครับ
ซึ่งเขาก็ประกาศว่าเขาไม่สู้บนถนน
อืม
ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องทำให้ประเทศมันชิบหายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องเดินขบวนก็เป็นศูนย์ละ เหลืออะไร ก็เหลืออย่างเดียวคือ ได้กระทำการคอร์รัปชันจนเป็นที่ประจักษ์
อืมอันนี้เรื่องใหญ่
ก็ต้องใช้องค์กรอิสระเป็นผู้วินิจฉัย
อืม
แต่เท่าที่มีประสบการณ์ผ่านมาจากดูการวินิจฉัยทั้งสิ้นทั้งปวงตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่เชื่อในคำว่าอิสระ ก็ไม่พูดแบบนี้เดี๋ยวแกเป็นการดูหมิ่นดูแคลนกัน
ครับ
นะแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยองค์กรอิสระถูกตั้งขึ้นมาเพื่อให้สร้างความสงบนะเพื่อยุติการคอร์รัปชันนะ ไม่ได้สร้างมาเพื่อสร้างวุ่นวายหรือส่งเสริมการคอร์รัปชัน ถ้ารัฐบาลนี้ไม่คอร์รัปชัน มันก็มีเหตุผลให้เขาวินิจฉัยเป็นอื่น ถึงเขาจะวินิจฉัยเป็นอื่นก็ต้องมีคำสั่งมีที่มาที่ไปซึ่งผมก็เชื่อว่ายังไม่มีใครสั่งให้เขาทำลายรัฐบาลนี้
อืม
เพราะฉะนั้นผมอาจจะอายุมากหน่อย อยู่กับการเมืองมา60 ปีผมอาจจะเห็นไม่เหมือนคนอื่น แต่ผมก็เป็นคนบอกว่าทักษิณจะไม่เป็นอยู่คนแรกไปเปิดในหอสมุดแห่งชาติดูได้
อืม
ไปเปิดดูได้เลย ผมก็เป็นคนแรกที่บอกถ้านายกเล่นอย่างนี้นายกอยู่ไม่ได้แม้กระทั่งไปคุยกับเขาเอง
อืม
ผมเจอคุณหญิงอ้อผมบอกคุณหญิงอ้อต่อไปเนี่ยคุณหญิงอ้อกับคุณทักษิณเนี่ยจะเป็นคนตั้งนายกรัฐมนตรีมากที่สุดในเมืองไทย แล้ววันนี้ ใครมาเถียงผมล่ะ
อืม
คุณหญิงอ้อยืนยันได้คุณหญิงอ้อเป็นคนถามผมเองจริงเหรอพี่เขียนอย่างนั้นจริงเหรอ ข้อเขียนนี้อยู่ในหนังสือพิมพ์ข่าวสดเมื่อ 17-18 ปีที่แล้ว ตั้งแต่คุณทักษิณไปครั้งแรกก่อนวันจะเลือกตั้ง ก่อนคุณจะมาเหยียบแผ่นดินครั้งที่สองแล้วก็ถูกว่าอีกทีด้วยซ้ำ ผมมันไม่ได้มองการเมือง จากความเกลียดชังหรือความรักใคร่ ผมมองการเมืองเพราะเป็นอาชีพของผมที่ผมต้องเป็นนักข่าวการเมืองมา ผมไม่มี เป้าหมายอะไรในชีวิตนอกจากการเป็นนักข่าว
วันนี้นักร้องบาร์เนี่ยเอาไม่ลงใช่ไหม
เป็นอาชีพของเขา
ไม่มีประเด็นไหนที่จะเข้าเลย
เป็นอาชีพ
ไม่ใช่อาชีพประเด็นมีประเด็นไหนที่พอจะมาเข้าเฉียวเลย
ก็ถ้าเผื่อคนที่เขาตัดสินเขาไม่ตัดสินตามที่เองร้องอ่ะ
ไม่ได้อยู่ที่นักร้องใช่ไหมนี่อยู่ที่
มันไม่ได้อยู่ที่ร้องมันอยู่ที่คำวินิจฉัยของท่านทั้งหลาย เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ร้องไปเพราะเป็นอาชีพคุณร้องให้คนกลัวคุณร้องเพื่อให้เขาติดต่อคอนแทคคุณร้องเพื่อให้เขากลับมาดีกับคุณเหรอ
ครับ
ก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปมันมีทั้งนายทหารเก่าทหารใหม่เต็มจอไปหมดนะผมก็เห็นทุกวัน นะ
ร้องเพื่อเอาแผ่นเสียงทองคำยอดขายเทป <laughs>
ก็ทุกท่านที่เล่นอยู่เนี่ยก็รู้จักกันหมดนะครับ นะบางคนก็รักผมบ้างบางคนก็เกลียดผมก็มีแล้วก็แล้วแต่
นี่ผม